สำบายดีพี่น้อง พามาชม กกหมากกระเดือย หรือว่า ลูกเดือย ว้าย เนี่ย แก่แล้วพี่น้อง เดือยลูกเดือยลูกเดือย แก่แล้วเห็นบ่พอดีกินแล้ว นะคะ ไผเคยกินไหมคะ ไผเคยกินลูกเดือยเนาะบ่มีหนูแล้วถ้ามีหนูแล้วกินเบิดแล้วนี่ว้าย เดี๋ยวมาแก่มันจะแตกก็เก็บไว้เม็ดแนวปีหน้า ปีนี้ได้แนวหน่อย อืม ไปบัดนี้สเตสิพาไปขุดที่รอหรือว่า ไอ้นักร้องใต้ดินนะคะไปไปดูกันว่าสิได้บ่ เออพี่น้องมาได้มาขุดที่รอกันเด้อมามาเจอขวยมาแล้ว อ้าวงูมันได้มีบ่เออนี่ดิงู
นี่นี่ไงดู
งูมาทางนี้เด้อพี่น้อง
อ๋อ
ว้าย เอ้า มันขึ้นมาแล้วนะ
เออหาดูดิแถวนั้น
อ่ะ
ขึ้นมาหรือเปล่า
ขึ้น ขึ้นมาแล้วเหรอ
เออ
อืม
อืมบ่เห็นแต่งูมันตัด
เออ
อืม
ขึ้นไปขึ้นมาหูตันละบัดนี้
อืมมันบ่มีแล้วมันอยู่สุดล่ะ
นี่
เดี๋ยวแล้ว เดี๋ยวถ่าย พี่น้อง ขั่วแมงกะซอนขั่วแมงกิโลเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็สิพามาทำกับข้าวเลยเฮ็ดหยังกินกันวะนี่มีปลาอยู่หนึ่งตัว มีปลาสะแงงหรือว่าปลากดอยู่หนึ่งตัว พี่น้องเอ๋ย เฮ็ดหยังกินเนาะพี่น้องเนาะมีปลาหนึ่งตัวมาสเต็กสิแกงหน่อไม้ส้ม อืม นี่ก็คือหน่อไม้ส้มหน่อไม้ดองเฮาเด้ออันนี้เด้อ ในปลากดมาหนึ่งตัว ถึกเบ็ดพี่น้องเอ้ยถึกเบ็ดอันนี้ก็ได้ เอา มาเฮ็ดกินนะถึกเบ็ดเอา แซ่บนัวน้ำเดียวเด้อพี่น้องเด้อ แล้วนะคะแกง แกงป่าแบบบ้านบ้านเด้ออันนี้เด้อ แกงปลาสะแงงหรือว่าปลากดก็มีปลาสะแงงก็มีเนาะ ปลาสะแงงตัวน้อยนึงอันนี้ปลากดตัวใหญ่เด้อมาเด้อกินน้ำกันเด้อค่ะ นี่ก็มาตั้งกล้องกินกันเนาะไปกินกันค่ะพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้จอดจอดอันนี้แมง ที่ล่อเขาไปขุดมาแล้วก็แมงกะชอนนะจ๊ะพี่น้องค่ะนี่ นักร้องใต้ดินก็มีประมาณสิบกว่าตัว แล้วก็แมงกะชอนฮะอืมอืมแซ่บพี่น้องเอ้ย ฮะเข้ากับอันนี้แหละแกงหน่อไม้ ไม้ส้มจ้ามามา มาเลยพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ทั้งใกล้ทั้งไกลทั้งลาวทั้งไทยต่างประเทศก็ได้ มามากินข้าวกับสาวแตเด้อ แกงไม้ส้ม อืมมือไปโดนยัง ขากล้องบ่มีใช้มือจิบจับกล้องอ่ะเด้อพี่น้องเด้อ ขากล้องเพ คือราคาร้อยนึงเทไว้ ขามันหัก
ขาหัก
แซ่บๆจ้า
ไปดูหูดูหลัง
แกงไม่ดอง
อืมไม่ลอยว่ะ
เอาไว้หน่อไม้ส้มบ้านเฮา
บ้านบ้านอีสานบ้านเรา
อืม แมงกะชอนแซ่บเด้ออืม
อืม เราจับกันไง
กินไป เว้ย เราให้กินไปกินไปกินไปเลย
แซ่บๆพี่น้องเอ้ย ใส่ไปใส่มาลายตาเนี่ยเด้อเพราะว่า ใช้มือหนึ่งกินมือหนึ่งถือกล้องเนาะ
คางจัง
กินสี่สี่คนแม่ลูก แม่บ่าวเอบ่อยู่ สี่คนแก่แม่ดอง อืม แซ่บคือเก่า อืมแมงกะซ้อนก็แซ่บคือเก่า
นั่นละพี่น้องพอส่ำนี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ